สวัสดีครับ บอลฮับช่วงสตั๊ดในตำนาน อี พี ที่ หก ขอพาทุกท่านมาพบกับรองเท้าสตั๊ดแบรนด์ไทยในตำนาน ที่ถือเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับฟุตบอลไทยมาอย่างยาวนาน โดยครั้งหนึ่ง พวกเขาเคยมีรองเท้าสตั๊ดรุ่นที่สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก นั่นก็คือ PAN Patriot รองเท้าที่มีหน้าตาและความคลาสสิกเป็นเอกลักษณ์ วันนี้ทีมงานขอพาทุกท่านมาย้อนชมความเป็นมาของรองเท้ารุ่นนี้กันครับ PAN ถือเป็นรองเท้าสัญชาติไทยที่ได้รับความนิยมมากที่สุดรุ่นหนึ่งของเด็กไทยในยุค เก้าสิบ โดยเฉพาะ PAN ในรุ่น Patriot ในเวอร์ชั่นแรกที่หลายๆคนคงเคยเสียเงินเพื่อให้ได้รองเท้าคู่นี้มาครอบครอง และในเวลานั้น PAN ถือเป็นแบรนด์ไทยเพียงยี่ห้อเดียวที่พอจะแย่งส่วนแบ่งของการตลาดซื้อขายรองเท้าสตั๊ดในกลุ่มของคนไทย โดยเฉพาะเมื่อมีการเปิดตัวรุ่น Patriot ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดีไซน์ที่สวยงามสะดุดตาไปจากรุ่นอื่นๆ รวมถึงฟังก์ชันบนตัวรองเท้าที่สามารถใช้งานได้ไม่ต่างกับรองเท้าราคาแพงแบรนด์อื่นๆ PAN Patriot ได้รับอิทธิพลมาจากแบรนด์แพทริกมีความละม้ายคล้ายคลึงกับรองเท้าฟุตบอล Adidas Predator Mania ในปี สองพันสอง โดยเฉพาะในส่วนของลิ้นและแถบปั่น โดยจุดเด่นของ PAN Patriot คือแถบยางสีแดงที่กระจายอยู่เต็มรองเท้า โดยแถบดังกล่าวมีไว้เพื่อช่วยในการสัมผัสบอล รับส่ง หรือปั่นโค้งๆ รองเท้ารุ่นนี้ก็ทำได้ดี แถม upper ยังทำมาจากหนังคุณภาพเยี่ยม ทั้งหนังจิงโจ้และหนังวัว ทำให้รองเท้ามีความทนทาน รวมถึงชุดปุ่มที่เป็นปุ่มใบมีดแบบสั้น ทำให้สามารถสวมใส่ได้กับทุกสภาพสนาม นอกจากนี้การดึงนักเตะขวัญใจของเด็กไทย อย่างซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง และตะวันศรีปาน เข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ ทำให้เด็กไทยหันมาใส่ PAN กันมากขึ้นกว่าเดิม ในช่วงต้นยุคปี สองพัน ความฮิตของรองเท้ารุ่นนี้ไม่เพียงอยู่ในกลุ่มคนชอบรองเท้าฟุตบอลคุณภาพดีราคาถูกเท่านั้น แต่นักฟุตบอลอาชีพ รวมถึงนักฟุตบอลทีมชาติไทย ก็สวมใส่ PAN Patriot ลงแข่งขันในเกมระดับสูงและระดับนานาชาติ นั่นยิ่งทำให้รองเท้ารุ่นนี้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากขึ้น อย่างเช่นนักเตะทีมชาติไทย ชุดที่คว้าแชมป์อาเซียน หรือไทเกอร์คัพครั้งที่สอง ในยุคของบิ๊กหอยธวัชชัยสัจกุล ทีมชาติไทยชุดคว้าอันดับที่สี่ ในศึกเอเชียนเกมที่ประเทศเกาหลีใต้ หรือแม้กระทั่งทีมชาติไทยชุดปรีโอลิมปิก ก่อนที่ในปี สองพันสาม รองเท้ารุ่นนี้จะโด่งดังสุดๆ เมื่อนักเตะทีมชาติไทยได้สวมใส่ลงทำการแข่งขันในเกมพบกับสโมสรเรอัลมาดริด ทีมยักษ์ใหญ่ที่ขนนักเตะซูเปอร์สตาร์มาแบบเต็มทีม ทั้งโรนัลโด เดวิดเบคแฮม ซิเนดินซีดาน รวมถึงไมเคิลโอเว่น นั่นทำให้รองเท้า PAN รุ่นนี้กลายเป็นที่ต้องการ และยังถูกพูดถึงในฐานะรองเท้าสัญชาติไทยในตำนานมาจนถึงยุคปัจจุบัน